ส่งงานนะครับผมวันนี้ HINO ร้อยเก้าห้านะครับ ก็ ติดตั้งหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับ พร้อมกับวนแป๊บนะครับ คันนี้นะครับ ข้อเสียคือ ตำแหน่งหม้อพักอยู่ไกลนะครับ แต่ว่ามันเป็นช็อปเบรกนะครับ ลูกค้าก็เลยยังไม่ไม่ขยับนะครับ ลูกค้าบอกว่าขอใช้แบบนี้ไปก่อน ถ้าว่าไม่สะใจ เดี๋ยววันหลังมาย้ายหม้อพักนะครับ ก็ตำแหน่งจริงๆมันอยู่ตรงนี้นะครับ ถึงจะลั่นนะครับ อันนี้มันเลยมาเกือบเมตรนะครับ เลยตำแหน่งที่จะดังมาเกือบหนึ่งเมตรนะฮะ ก็จัดการอันนี้เขาอ่อนมีมาแล้วนะครับ ก็จัดการติดตั้งหม้อพักสูตรให้หนึ่งลูกนะครับ พร้อมวนแป๊บนะครับสามนิ้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมวนแค่บนเสื้อเพลานะครับ นะครับ ข้ามไป ขวานะครับไปซ้ายนะครับแล้ววนมา แล้วก็ไปลอดลง ตรงนู้นนะครับ ข้างหลังก็เป็นปลายสี่นิ้ว หนึ่งลูกนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นเลสให้นะครับ เพราะว่ามันช่วงมันสั้นนะครับ ก็เลยทำเป็นเลสให้ แต่ว่าไม่ได้ขัดเก็บนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ